ติดหล่มค่ะ ติดหล่ม เอาดินมาลงสระค่ะ ต้องใช้ดินถมค่ะ ดินจากข้างนอกค่ะ ดินนี่บ่พอค่ะ ติดหล่มซ้ำ <laughs> ลงผิดหม่อง ลงผิดหม่องนะคะ โอ้ ถิ่มนี่เลย <laughs> เอาถิ่มนี่เลย ค่อยเกตไป แล้วแต่ไผสิไปถืกหม่องค่ะ ไผบ่ถืกหม่องก็ติด ลุงเดียจะสู้ชีวิตเกินไปไหม รอให้อีกคันนึงมาช่วยนะคะ คันนี้มาซอย อ้าว ติดอีกแล้ว เรียบร้อย สวยเลย เรียบร้อย <laughs> วงนึกว่าสิมาซอยเขา เรียบร้อย ล้อหลัง ล้อหลัง <laughs> เกาหัวเลย <laughs> เกาหัว <laughs> เอา สู้ๆ เกาหัว คนขับเกาหัว ล้อหลังซ้ำ โอเค ออก อุปสรรค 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 มีแต่รถใหญ่แล่นนะคะ บริเวณนี้ มีแต่รถคันใหญ่ๆแล่นนะคะ ตอนถมสระก็รถหนักรถใหญ่มาแล่นนะคะ แล้วก็ดินก็บ่ทันแห้งดีนะคะ <laughs> คนขับเกาหัว จัดไป สู้ๆ อ้าว แต่ละคัน บ่เหนือคนไปได้นะคะ สู้ๆ ประสบการณ์พวกเพิ่นต้องเจอมาเยอะนะคะ ก็ค่อยๆแก้ไขกันไปค่ะ ลมพัดป้านางเลยเนี่ย <laughs> กล้องเป็นสั่นๆ นี่คือลมพัดค่ะ สิตกคันแทใหญ่ล่ะ เอาโกยออก โกยออก บ่จอบโกยออก คันนี้พาหมู่เป็น <laughs> ไหวค่ะ ไหว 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 สบายมาก ใช้เวลาหน่อยนะคะ เบิ่งจากร่องรอย อันมีแต่รถใหญ่แล่นนะคะ งานหน้างานนี้ แล้วก็ดินก็บ่ทันแห้งดีปานใดค่ะ เกาหัว <laughs> เซาเกาหัวได้แล้วเจ้า รถติดเกาหัวอยู่เลย จัดไป ก็ยังอารมณ์ดีไม่ซีเรียสมาก เพราะว่ามันก็บ่ฮ้อนแฮงนะคะ เพราะว่ามีลมอยู่ค่ะ เรียบร้อย
ตั้งไว้รอทางน่ะ ระวังมัน แล้วก็ให้มันพากันย่างบ่กินดีกว่าสิหาบ
เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย สำเร็จค่ะ มาเบิ่งอันนี้ต่อ กล้องสั่นก็คือป้านางโดนลมพัดนะคะ ถืกลมพัดค่ะ กล้องสั่นคือสิตกคันแทแล้วค่ะ โอเค สำเร็จ ฝีมือค่ะ ฝีมือนะคะ ฝีมือค่ะ มืออาชีพ ไม่มีปัญหาค่ะ มืออาชีพแก้ไขได้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ของ FC นะคะ ให้กำลังใจทีมหลังบ้านนะคะ ฝากช่องป้านางนะคะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ฝากช่องลุงเดียด้วยค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ลมพัด ลมพัดป้านางค่ะ แล้วก็ช่องป้าวัน ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ฝากช่องให้เพิ่นแหน่ค่ะ ป้านางก็แซวๆ มีแซว ข้อยฝากช่องให้ แต่ว่าบ่ต้องเบิ่ง มาถ้าเบิ่งป้านางค่ะ <laughs> ฝากช่องซื่อๆ แต่ว่าบ่ต้องไปเบิ่ง <laughs> ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ให้กำลังใจทีมหลังบ้านแหน่เด้อค่ะ บ่ข้ามโฆษณาค่ะ ไม่ข้ามโฆษณานะคะ คือสุดยอดของการดูยูทูบค่ะ คนทำคลิปยูทูบนะคะ จะได้มีกำลังใจนะคะ ต่อยอดกันได้ ขอบคุณ FC ของอีหล่าน้อยค่ะ FC ของน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ตอนนี้มาเบิ่งงานถมสระพ่อเอกนะคะ คือขี้ดินบ่พอก็เลยต้องเอาดินมาใส่นะคะ สระมันเลิกนะคะ ขี้ดินรอบๆ บ่พอนะคะ ทีนี้ก็มาได้เบิ่งรถติดหล่มอีก มักเบิ่งค่ะ ป้านางก็มักเบิ่งคือกันแหละ รถติดหล่ม <laughs> ค่ะ ว่าเขาใช้ความสามารถนะคะ แก้ไขปัญหาต่างๆ นะคะ งานทุกอย่างมีอุปสรรคหมด แต่อาศัยว่าประสบการณ์แก้ไขปัญหานะคะ ไปแล้วค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ